สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้ย้ายเจ้าก้านยาวมาที่ใหม่ครับ งานลอกนาปรับพื้นสวนยางเป็นพื้นนาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ย้ายมาที่ใหม่ฮะ ตรงนี้ ไม่ใช่เป็นการขุดบ่อนะ เป็นการเอาคูสระออกครับ โอ้โห ทางน่วมครับ น่วมครับตรงนี้ วิ่งได้สักพักหนึ่ง รถไถต้องคอยมาปรับครับ เนี่ยน่วมประมาณตรงเนี้ย มีจุดนี้จุดเดียวนะ ทางอื่นสบายครับวิ่งสบายมีแต่ตรงที่บ่อแล้วนี่แหละ นี่ ทีแรกไม่ไหวนะ วิ่งไม่ไหวเลยต้องเอาเจ้า เอ็ม หกสิบ นะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับรถไถมาทำการคอยปรับให้ งานวันนี้วิ่งใกล้ๆครับไม่ไกลครับเนี่ย หกล้อจอดรอคิวกัน เรียงหน้ากระดานเลย เทไม่ไกลครับวันนี้หกล้อดั้มมากันหกคันครับวันนี้ ก็เลยจอดรอคิวกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเจ้าก้านยาว เอาคูสระออกขนาดไหน เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้เกะกะเขา เอาคูสระออกสองด้านครับ ด้านนู้นนะเอาออกด้านนี้เอาออกครึ่งหนึ่งฮะ แล้วขยายปากบ่อให้กว้างขึ้นครับงานนี้ ระดับที่เจ้าก้านยาวลอกเอาออกฮะยังไม่ถึงนะ เนื่องจากว่า เราลอกลงลึก ไม่ได้ครับขนาดนี้ รถยังวิ่งออกยากเลยทางยังน่วมเลยฮะ ก็เลยเอาลงประมาณสัก เกือบเมตรครับ ระดับจริงๆเนี่ยมันต้องลงอีกประมาณสามสิบเซนครับแต่เราไม่เอาออกหมดก่อน ออกเพื่อว่าให้หกล้อเข้าไปได้ก่อนครับ แล้วเสร็จแล้วเราค่อยถอย ลากถอยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งให้ได้ระดับตามที่เจ้าของต้องการครับ ดินสวยอยู่นะ แต่เสียอย่างเดียว ทางมัน หนืดครับหนืด ทางมันหนืดหน่อยโอ้โอ้มีป่าเนี่ย ไม่รู้ว่าให้หวานหรือเปล่าถ้าหวานนี่เสร็จเลยนะ เสร็จทีมงานผมแน่ถ้าอนุญาตให้หวานเฮได้เนี่ย ดินก็ ดูแล้วก็ ไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่ารถได้อยู่ฮะดินมันนี้ นู่น ไปยันถึงกอไผ่ข้างหน้านะฮะ เอาคูสระออก ตั้งแต่กอไผ่นะออกมาฮะแล้วฝั่งนี้ก็ ดึง ปากบ่อให้กว้างขึ้นครับ อ่ะ พอแล้ว ดูอะ โยกทีโยกซ้ายทีขวาที อึบอึบอึบ ทนเอาฮะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าต้องทนเอาฮะ แต่ถ้าเมื่อไรเจ้าก้านยาว เอาคูสระ ออกยันถึงกอไผ่นะแล้วก็ย้อนกลับมานะมันก็เริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ นี่ก็เหลือประมาณอีกยี่สิบเมตรครับ ก็จะถึงกอไผ่ คูสระนี่มันเอียงนะเริ่ม เดิมเริ่มทีแรกอะฝั่งทางด้านซ้ายอะจะต่ำครับ จะมาหนาฝั่งด้านนี้นี่ ทางนี้เป็นเมตรเลย คูสระหนาเป็นเมตรเลยแต่ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ย เริ่มแรกอะ ประมาณห้าสิบเซนครับเหมือนฝั่งด้านเนี้ยมันเอียงครับมันลาดลงฮะ นี่ถ้าพื้นข้างล่างมันแข็งนะ เจ้าก้านยาวยืนบนคูสระโอ้โหสบายเลย ตักบนคูสระยืนบนคูสระนี่สบายเลยเซฟน้ำมันเยอะเลย แต่ด้วยว่าพื้นข้างล่างมันน่วมยังน่วมอยู่ ดูอะ ต้องเอาดินคอยใส่ นี่ ปรับเกียร์ฮะตรงไหนเป็นรอยล้อรถก็เอามาใส่ฮะ เดี๋ยวค่อยเดินหน้ามาตักใหม่ อ่ะเดินมาฮะ อ่ะปรับเกียร์ให้ดีแล้วก็เดินมาเดินย่ำมาฮะ เดินมาเอา ดินต่อฮะ เอาล้วงตรงไหนเอาเลยขุดเอาเลยฮะนี่ โอ้ข้างหน้าคือแข็งแท้ ข้างล่างทำไมน่วมขนาดนี้ แข็งหน้าแข็งนอกนุ่มในฮะ อืม แข็งแต่ข้างนอกครับแต่นุ่มข้างในฮะ อ่ะถอยมาครับถอยมา ครึ่งวันนี่ก็จะล่อมาถึงนี่แหละ วันนี้ก็คงน่าจะหมดนะ ฝั่งด้านนู้น พรุ่งนี้น่าก็จะมาเอาฝั่งนี้ต่อ โอ้สองวันก็น่าจะเสร็จครับที่นี่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ